สวัสดีครับทุกคนผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยวันนี้เป็นวันอาทิตย์เอ่อวันจันทร์นะโทษทีนะครับเปิดสัปดาห์ใหม่นะแต่อารมณ์ตลาดยัง ค้างอื่นๆนะสำหรับสาย Bitcoin กับคริปโตนะครับคลิปนี้เนี่ยก็ทำต่อเนื่องนะ เราจะมาคุยกันเรื่อง FUD นะครับจาก ทั้งฝั่งธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง เจ พี Morgan และฝั่ง BlackRock นะที่จากฮีโร่กลายเป็นคนขาย เอ่อที่หนักที่สุดนะครับแถมยังมีสัญญาณ Death Cross บนกราฟ Bitcoin ที่ทำให้ทุกคนยิ่งกลัวนะวันนี้ผมจะมาไล่ครบนะตั้งแต่ภาพตลาดสภาพเศรษฐกิจเอ่อแล้วก็สัปดาห์วันหยุดที่ผ่านมานะไปจนถึงเกมของ เจ พี Morgan กลยุทธ์ของ Michael Saylor นะครับสัญญาณ Death Cross และมุมมองของทอมลีต่ออนาคตของ Bitcoin และ Ethereum และตลาดคริปโตด้วยนะครับ เพื่อนๆตั้งสติให้ดูให้ดีก่อนดูนะครับ เอ่อวันคลิปนี้เนี่ยเราตั้งใจนะผมตั้งใจจะจัดระบบความคิดว่าเรากำลังเผชิญอะไรอยู่นะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ก็ไปดูตลาดกันก่อนเลยนะ คำเตือนนะวิดีโอนี้จะทำเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ เอ่อปฏิปฏิทินนะ Eco Economic เอ่อ Calendar นะครับ มาดูปฏิทินกันสักนิดหนึ่งนะสัปดาห์นี้เนี่ยข้อมูลไม่ได้แน่นไม่ได้แน่นมากนะวันนี้แทบไม่มีตัวเลขใหญ่นะแต่ไฮไลท์จะเริ่มพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ เอ่อวันที่ยี่สิบห้านะพรุ่งนี้นะครับ มีตัวเลข พี พี ไอ หรือดัชนีราคาผู้บริโภคนะ แม้จะเป็นของเดือนก่อนหน้านี้นะเพราะว่ามีเรื่องของ government ยู เอส government shutdown นะแต่ตลาดใช้ดูแนวโน้มเงินเฟ้อว่าร้อนขึ้นหรือลดลงนะครับ ต่อมานั้นเนี่ยก็จะมีตัวเลขนะครับตัว job นะ initial job rate claim นะหรือจำนวนคนขอรับสวัสดิการจากการว่างงานนะครับที่สำคัญคือสัปดาห์นี้เนี่ยสัปดาห์ที่เราจะถึงอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็น Thanksgiving นะของฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับในวันพฤหัสตลาดปิดนะ วันศุกร์นั้นเนี่ยเปิดครึ่งวันนะครับ ซึ่ง การที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยผลก็คือว่าปริมาณเทรดทั้งหุ้นและคริปโตมักจะค่อนข้างบางเป็นพิเศษนะครับ สภาพแบบนี้เนี่ยจะเกิดสองเหตุการณ์เกิดขึ้นนะ เอ่อเหตุการณ์หนึ่งก็คือถ้าไม่มีข่าวแรงตลาดอาจนิ่งๆนะเพราะคน เอ่อ เพราะคนใหญ่คนโตไปเที่ยวกันนะแต่ถ้ามีใครอยากจะจัดฉากกดราคาเนี่ยทำให้อาจจะทำให้ช่วง เอ่อช่องนะโวยุ่ม บางบางนะครับและก็ ค่อนข้างบางเป็นพิเศษเลยในช่วงนี้นะครับ อีกจุดที่ตลาดโฟกัสคือโอกาสลดดอกเบี้ยนะของทางเฟดนั่นเองนะครับ <coughs> ตอนนี้เนี่ยเด้งกลับขึ้นมาที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ สะท้อนว่าตลาดเริ่มเชื่อว่าเฟดอาจต้อง ลดดอกเบี้ยนะครับ ต้องผ่อนนโยบายเร็วขึ้นนะ เพราะเศรษฐกิจเริ่มรับไม่ไหวแล้วนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของ เจ พี Morgan นะ หัวข้อนี้ต้องบอกตรงว่าค่อนข้างที่จะเดือดอยู่ตอนนี้นะ เพราะแตะอำนาจเก่าในระบบการเงินและฟัดหรือว่าเฟียนะครับ ความกลัวนะครับที่พุ่ง ตรงมา ถึงคนที่อยู่ในฝั่ง Bitcoin และคริปโตนะครับ อย่างแรกนั้นเนี่ยก็คือทาง มีข่าวมานะว่า เอ่อ ทาง แจ็คมิลเลอร์นะ ถ้าเพื่อนจำกันได้เนี่ย เขาเป็น ซี อี โอ นะของทาง Strike นะครับ แจ็คมิลเลอร์นะ <coughs> มีการ ทวีตออกมานะครับ จริงๆแจ็คมิลเลอร์เนี่ยก็เป็น เอ่อคนที่ทำในเรื่องของ Treasury ที่เน้น Bitcoin ในล่าสุดเนี่ยเขาก็ มีการทวีตออกมานะและบอกว่า เจ พี Morgan ปิดบัญชีเขาทั้งชุดโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนนะ ทั้งที่ครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นลูกค้า private มาหลายสิบปีนะครับ แต่ก็โดนปิดเหมือนกันนะ คำถามที่ตามมาคือนี่คือการคัดกรองลูกค้าที่เกี่ยวกับ Bitcoin หรือเปล่านะครับ แบบเงียบๆนะหรือเปล่านะ ทั้งที่คนกลุ่มนี้ไม่ใช่รายย่อยรายเล็กๆนะ แต่เป็นคนที่มีทรัพย์สินและ connection ในระบบการเงินระดับสูงนะครับ อีกเรื่องที่ เจ พี Morgan ถูกโยงคือฟัดเรื่อง เอ็ม เอส ซี ไอ นะ มีข่าวว่า บริษัทที่ถือ Bitcoin หรือคริปโตเกินสัดส่วน หนึ่งนั้นเนี่ยอาจจะถูก reclass นะครับ หรือถูกเตะออกจากดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ นะ ทำให้นักลงทุนบางส่วนกลัวหุ้นนะครับที่ผูกกับ Bitcoin หนักๆ คนที่ไปไล่ต้นทางก็เจอนะว่า หนึ่งในรายที่ขายข่าวนั้นเนี่ยก็คือทาง เจ พี Morgan เองนะครับ ยิ่งตอบยิ่งตอบตอกนะภาพนะว่าสถาบันการเงินเก่ายังไม่อยากให้คริปโตหรือ Bitcoin เนี่ยโตง่ายๆนะ ยังไม่จบนะครับแรงเทขายของทาง MicroStrategy เนี่ยก็โดนจับตามองนะครับ มีการขายหุ้นนะของ เอ็ม เอส ที อาร์ ออกหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะ ซึ่งส่วนของการขายถูกยืนยันระดับหนึ่งแล้ว นะครับ ส่วนประเด็นว่าถือ short ใหญ่ขนาดไหน ขนาดใหญ่จริงไหม ยังอยู่ในโซนที่เป็นข่าวลืออยู่นะครับสำหรับทาง เอ่อ เจ พี Morgan นะ แต่ถ้ามองพฤติกรรมตลาดก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าช่วงตลาดกลัว หุ้น เอ็ม เอส ที อาร์ หรือ MicroStrategy โดนทุบแรงปกติอยู่นะตอนนี้ ทำไมต้องเล็งนะตัว MicroStrategy หนักขนาดนั้นนะครับ สาเหตุเนี่ยก็เพราะว่า MicroStrategy MicroStrategy คือ leverage บน leverage ของ Bitcoin นะครับ ผลตอบแทนเหวี่ยงกว่านะบริษัทเอาหนี้ซื้อ บี ที ซี เยอะมากนะครับ ซึ่งถ้าเราเป็นสถาบันที่ถือ Bitcoin เยอะ แต่อยาก hedge นะครับ หรือป้องกันในระยะสั้นโดยไม่ขาย Bitcoin วิธีง่ายคือไป short หุ้นนะครับ ตัว MicroStrategy แทนนะ เวลา Bitcoin ลงนะครับ หุ้นนะของ MicroStrategy เนี่ยมักจะลงแรงกว่านะ กำไรจากฝั่ง short จึงมาชดเชยพอร์ตนะครับของ Bitcoin นะที่ถืออยู่นะครับ ภาพที่เราเห็นตอนนี้เลยอาจเป็นไปได้ทั้งการปรับพอร์ตปกติ การ hedge นะครับหรือการป้องกันของรายใหญ่ หรือการกดราคาให้ Bitcoin ดูน่ากลัวสำหรับรายย่อยนะครับ จริงๆก็เราก็ไม่มีหลักฐานนะครับ พอที่จะฟันธงนะครับ แต่ว่าความกลัวที่เกิดขึ้นสร้างขึ้นจากสื่อนั้นเนี่ย การปิดบัญชีคนในวงการ Bitcoin และแรงแรงขายหุ้นที่โยงกับ Bitcoin มาเรียงต่อกันเนี่ย มันก็อดถามไม่ได้ว่าเขากำลังเล่นเกมอะไรกันอยู่แน่นะครับ <coughs> อีกฝั่งหนึ่งนั้นเนี่ยคนที่โดน FUD มาตลอดเนี่ยก็คือทาง เอ่อ ไมเคิลเซเลอร์นะ หรือทาง MicroStrategy นะครับ ก็ยังเลือกนะเดินเกมตรงข้ามนะแทบทุกอย่างนะก็ยังซื้อ Bitcoin อย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ ซึ่งถ้ามาดูฝั่ง Saylor เองนะครับ ใครตามตลาดก็รู้ว่านะ MicroStrategy กับ Michael Saylor เนี่ยโดน เรียกว่า FUD นะหนักมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เข้ามาซื้อ Bitcoin ช่วงราคาพุ่งแรงนะแต่พอตลาดลงในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ก็โดน ลือนะทั้งเรื่องของ Margin Call และล้มละลายนะครับแต่สุดท้ายทุกอย่างก็ผ่านไปนะ กลยุทธ์ถือ Bitcoin เป็น Treasury เนี่ยเริ่มพิสูจน์ตัวเองปีนี้นะครับเขาระดมทุนเพิ่มมาซื้อ Bitcoin จนถือรวมราว สองแสน เหรียญแล้วนะ เอ่อ สองแสน เหรียญของ Bitcoin นะครับ ระดับที่บริษัทอื่นเทียบไม่ได้เลยนะครับ Saylor เลยเล่นเกมสวน FUD นะหรือว่าความกลัวหรือแรงโจมตีชัดๆนะว่าคนที่ วันที่คนส่วนใหญ่กลัวเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งลงยิ่งซื้อนะครับ ระดมทุนด้วยหุ้นตราสารหนี้นะครับแล้วเอาไปซื้อ Bitcoin เพิ่มอย่างต่อเนื่องนะเขายังโชว์ข้อมูลว่าหุ้นและสินทรัพย์ที่เขามองว่าเป็น perfect play นะครับทั้ง Micro MicroStrategy และหุ้นธีมคริปโตอื่นปริมาณการเทรดเพิ่มขึ้นนะครับ เอ่อและเอ่อเพิ่มขึ้นนะ ชัดเจนในหลายสัปดาห์หลังนะมันสะท้อนว่า ช่วงข่าวลบๆเยอะไม่ได้มีแต่คนหนีนะแต่เป็นช่วงที่คนเข้าใจเกมใช้ความกลัวของคนอื่นเป็นโอกาสเก็บของนะครับแต่ก็ต้องแฟร์กับตัวเองนะว่า Michael Saylor เนี่ยทำได้เพราะเขาเป็นบริษัทในตลาดทุนนะมีเครดิตมีช่องทางระดมทุนมีช่องทางระดมทุนบนดอดาวหนักๆได้นานนะครับรายย่อยเอา mindset มาใช้ แต่เอาเลเวลเลจแบบเดียวกันมาเล่นไม่ได้นะครับสิ่งที่เราควรเก็บคือ มองการมองเกมเป็นรอบหลายปีนะครับไม่ใช่กู้ทุกบาททุกสตางค์มา อัดนะตอนตลาดกลัวสุดๆแล้วหวัง รวยรวดเดียวนะครับ พอกลับไปดูกราฟนะของตัว เอ่อ Bitcoin ตอนนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่พูดเยอะที่สุดนั่นเนี่ยก็คือเรื่องของตัว Death Cross นะครับ หลายคนเห็นคำว่า Death Cross แล้วก็ตกใจนะเพราะมันคือจุดที่เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นตัดลงใต้เส้นระยะยาวนะภาพมันดูเหมือนจุดเริ่มต้นตลาดหมีตามตำรานะครับแต่ถ้าย้อนดูกราฟ Bitcoin จริงๆหลายครั้งที่เกิด Death Cross มันกลับอยู่ในช่วงท้ายของการลงนะและหลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์มักเห็นการ rebound ใหญ่ตามมาด้วยนะครับถ้าเรามองร่วมกับ indicator อื่นๆนะที่ผมพูดในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเช่น อาร์ เอส ไอ รายสัปดาห์ตอนนี้เราอยู่ในจุด เอ่อ oversold นะครับใกล้เคียงกับช่วง เอฟ ที เอ็กซ์ ล่ม เอ่อหรือช่วงโควิด crash ในปี สองพันยี่สิบ และจุดต่ำตลาดหมีในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับ พูดง่ายคือระดับความ oversold ตอนนี้คล้ายปลาย crypto winter หรือรอบหมีก่อนๆนะครับ แต่รอบนี้เราไม่ได้อยู่ใน winter เต็มรูปแบบทั้งด้าน on-chain การยอมรับและโครงสร้างตลาดมันพัฒนาไปไกลแล้วนะครับ Death Cross รอบนี้จึงอาจไม่ได้แปลว่าจบรอบกระทิงนะแต่อาจกำลังบอกว่าความกลัวมาถึงจุดตรง อีกรอบนะครับ สิ่งที่น่ากลัวจริงๆเลยไม่ใช่เส้นบนกราฟนะแต่คือการ panic ขาย oversold หนักๆนะทั้งที่ประวัติศาสตร์หลายรอบจุดลักษณะนี้กลับกลายเป็นโซนที่ให้โอกาสไม่ใช่การตัดสิทธิ์นะครับ จะบอกว่านี่คือ bottom ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้นะมันยังลงต่อ หรือแกว่งออกได้นะครับแต่ถ้า เราดูพวก long short position เอ่อ realized loss เอ็ม วี อาร์ เอ็ม วี อาร์ season นั้นเนี่ยจะเห็นว่าหลายตัวกำลังชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าอารมณ์ตลาดตอนนี้เนี่ยกลัวสุดโต่งนะ นั่นก็เป็นข้อมูลนะครับที่เอามาแชร์เพื่อนนะทอมลีเองนั้นเนี่ยก็เป็นนักวิเคราะห์ที่หลายคนคุ้นชื่อนะครับเขาไม่ได้โฟกัสเทรดรายวันนะแต่มองภาพ สองถึงสาม ปีขึ้นไปเป็นหลักนะเพราะล่าสุดเนี่ยเขาเองก็ไม่ได้ แค่ให้สัมภาษณ์นะแต่เพิ่งใส่เงินก้อนใหญ่ซื้อ Ethereum เพิ่มหลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับถือเป็นการโหวตด้วยเงินว่าเขาเชื่อ thesis ระยะยาวของคริปโตนะครับ ซึ่ง ใน <coughs> มุมมองของทอมลีเนี่ยก็มีสองด้านนะ ด้านแรกเนี่ยเขาบอกว่า เขาเขามองบวกได้กับ Bitcoin ในรอบใหญ่นะเพราะทุกครั้งที่ตลาดกลัวจะจัดแบบนี้สุดท้ายมักกลายเป็นมักกลายเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่มารู้ตัวทีหลังว่าเสียดายนะอีกด้านหนึ่งเขามองว่า Ethereum เป็นโครงสร้างพื้นฐานของโลกของตัว Real World Asset และ Stablecoin เพราะสินทรัพย์แบบตัว Tokenized Bond Treasury นะครับรวมถึง Stablecoin ส่วนใหญ่ยังอยู่บน Blockchain Ethereum เป็นหลักนะครับ ถ้าโลกการเงินเดินหน้าสู่ยุค Tokenization จริงๆเนี่ย ทอมลีเองก็เชื่อว่า Ethereum จะยังมีบทบาทสำคัญ นะครับที่จะยังไปได้อีกไกลเลยนะครับ Ethereum เองตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย เหรียญแล้วสัต่อ บี ซี นะครับ แต่ <coughs> ก็ต้องเน้นย้ำนะว่าทั้งหมดนี้นี่คือความคิดส่วนตัวของทอมลีนะไม่ใช่สูตรสำเร็จที่เราต้องทำตามทุกคำนะหน้าที่ของเราคือ เอา framework เอา framework การคิดนำมาประกอบนะแล้วถามตัวเองว่าเรารับความเสี่ยงไหวแค่ไหนนะแผนระยะยาวของเราเป็นอย่างไรนะครับ <coughs> โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่มาแชร์เพื่อนฟังในคลิปนี้นะต่อเนื่องจากคลิปที่ผมเพิ่งโพสต์ไป น่าจะไม่ถึงชั่วโมงที่แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในวงการคริปโตและ macroeconomic ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ